สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนำมันนี้พบกับซ่องแม่น้องม่อนเนาะวันนี้พาพี่น้องมากินหมักส้มหม้อ
สบายดี
กับแจ่วไปกับแจ่วน้ำปลาแซ่บๆนำมากินกันเลยแจ่วน้ำปลากับซีเบิร์ดเลยเนาะมื้อนี้แม่กับสิมากินน้ำเนาะ
เอายังก็เอาออกโชแจ้วออกระบาดนี่สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี
อันมาแต่นอนสวนได้หมากสมหม้อมาเนาะไปหาเห็ดเพาะ ไปหาเห็ดเพาะแล้วเก็บหมากสมหม้อมาเพาะเนาะแต่ว่ามากินให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอืมชุดนานละสิหมากอันคำป้อมเนาะแต่ว่า ไปเบาะอยู่มันมาพอเนาะหมากคำป้อมพอแต่หมากอันนี้เนาะธรรมดาแล้วมันแจวอันปลาแดกเนาะอันนี้เช็ดแจวน้ำปลาเมื่อสีกบ่ได้เนาะคันกินแจวปลาแดกต้องสีกเนาะและอันมือมันยังสีกบ่ได้มันยังเจ็บมือนี่เป็นยังจังหอเนาะอันพันกระดูกหมู พันกระดูกหมูแล้วพันมือตัวเองนี่บนหลายดอกพี่น้องสี่เข็ม
สีเข้ม
สี่เข็ม อันชุดก้อนน่ะประมาณเศร้าปีขึ้นหลังเนาะนิ้วนี่คือกันเนาะยิบอยู่อั่นสองเข็มแล้วน่ะภาคเอ็นเนาะสมัยตะกี้คล้ายเสียบเอ็นนะภาคเอ็นกับพันมือตัวเองเนาะยิบสองเข็ม มาสุดนี่กับพันกระดูกหมูตีนหมูเนาะตีนหมูกับพันมือตัวเองตัวนี้สี่เข็มเพราะมันถากลงเนาะต้องยิบข้างนั้นข้างนี้คันสิบ่ยิบก็ย่านมันบ่ดีง่ายเนาะย่านถึงน้ำถึงใน อันแจ้วก็ใช้แจ้วอันน้ำปลาเนาะมือพอถนัดสีกตอนปลาแดกธรรมดาต้องทอดปลาแดกมักสมหม้อเนาะต้องกินกับปลาแดกจังแซ่บเอาสบายดีเพิ่นแน่
สบายดีแล้ว
เอาสบายดีไหม
สบายดีพี่น้องพวกเราทุกคนนี่แม่ก็แม่น้องหมาจากแน่นะ
อ่าสูตรเพิ่นงามกระดอสีชมพูเข้ากับตัวเองขนาดเลยพุ่น
สบายดีซื้อเมลเด้อ
สบายดีซื้อหมอนเด้อ
สบาย
เออ
สบายดีเด้อ
ดีซื้อมวยเด้อ อ้าวจะเอาไปซื้อมวยที่ข่อยได้ชื่อไรคนเอาไหมดูเอาไหมทุกคน
กินให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งรสชาติผาดผาดๆเนาะแต่เวลาเวลากินลงไปแล้วสิหวาน
หมอน
กินน้ำหวาน
เอากินน้ำบหวานนะ
นะพากันแจ๊ะแจ่ว
เดี๋ยวแซ่บเลยแจ๊ะ
อืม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 
แซ่บครับพี่น้อง
ใครเคยกินสิหูจักรสชาตินี่เนาะข้าวเดกี้แม่นกินประจำเนาะขึ้นจาก
ให้
ดำไห้ดำหน้าสมแซวมันอึดเนาะหมากอันนี้แม่นนี่แหละประจำเพราะว่ามันอยู่ตามทงไห้ทงหน้าแต่ว่าคุมื้อนี้อยู่ในหน้ามันก็อยากเบิดแหล้วเนาะในหน้าบ้านมันซาวไห้ซาวหน้าแล้วก็ มันกรีดมันควงไห้หน้าแล้วก็พันถิ่มเนาะแต่ว่าอยู่แถวป่าน่ะบ่อึดอะนะ ทงหน้าบ้านน่ะเบิดแล้วสาวไห้ซะนะโอ้ยยังคือกินแจ่วแม่เบิดแล้วนี่แซ่บหลายลูกก็แซ่บหลายแจ่วยังเฮ็ดบ่เฮ็ด
เสียมันพอดีกิน
เอามาใส่อีก
บอ
ดีจังหน่อย
ไม่ให้แบบนี้แล้วเนี่ยโอ้ยเย็กของอย่างพี่น้องน้องเย็กเอื้อเย็กอืม
แต้มปลาจังหน่อย
เอ้ยเจ็บ
พอป่ะป่ะ
อืม
เป็นไร
แต่ก็ขัวของเด้อ
อืม
แล้วก็ขัวกับน้ำปลา
หมักหลายอันดูก็ได้แจ๊ะ
อืมมันสิเดินขึ้นรสชาติเก่าบ่
ติดโคโรนาโคโรนา
อืมหมดไปคนละ
พอพอพอเสร็จอันอันนี้
งั้นเป็นเจ้าน้ำปลา
อย่าพาว
เป็นไร
ไปหาเห็ดเพาะขึ้นหอดเห็ดเพาะอยู่บ่ได้ถ่ายคลิปให้พ่อพี่น้องเบิ่งมันฝนตกแห้งเนาะถือโทรศัพท์ไปบ่ได้พอมาอะไรละพด
จะทำเพียงเด็ก
นี่พี่น้อยหนึ่ง
กินน้ำละแซ่บหวานเนาะกินน้ำ
เอาของมันของมันปรุงเอง
เอามันก็เฮ็ดแจ่วสองเทื่อแจ่วเบิด
เจือที่ช้องแยว
พอพอพอ
หอยว่อนมันมันได้แซ่บ
น้องมวยกินให้ท่านผู้ชมเพิ่นเบิ่งหนะน้องมวย
เพื่อคนดูเขาจะสติกินหาเลย
ลูกบ่เคยกินเนาะบ่คือแม่นะแม่นี่แม่นและ
นี่กันเลยเนาะอืมไม่ยังเอา
เอาเฮ็ดหยังอะนะเอาอืมเฮ็ดนั่นเฮ็ดนั่น
เฮ็ดเองมัน
อืม
กินแล้วนะพี่น้อง
อื ม
ใช่เป็นคนสวยท่านจะไม่ต้องด่าสักสิจ๊ะ
อืมช่วยแห้ง
เสือคนเสื้อแห้งนะพี่น้อง
มันช่วยแห้งบ่
เป็นยิงเอลเซียเว้ย
เอลซ่าบ่เข้ากับสีเนาะสี
ไม่ได้แม่นี่
อืมงามหลาย
เสือส้มผู้เว้ย
หมากสมอค่าข้อพี่อ้ายบ่เว้าต่อก็อย่าเนาะต่อไป
ยังกรอบ
เอาขาลงเลยลูกยังคือผาเพียมหอย อืมเบิ่งลองดูเอาน้ำมาดูมีน้ำหวานอะไรบ่เนี่ยเพิ่นว่าหวานหวานเนาะกินน้ำเนี่ย
โอ้ย
เป็นได้ลูกเบิ่งพ่อพ่อพ่อ
M
อยากกินหน้า
อืม
เด้อ
หวานมาก
หวาน
โอ้ย เอาของกินของเอื่อยให้ยัง
ขออนุญาตพ่อแม่พี่น้อง
เอา
บ่แม่นกินน้ำหวานเออมันก็หวานหน่อยหนึ่งแต่ว่าหมากเอ็นคำบอกมันจะหวานแห้งเนาะตอนตอนอินหยำมันจะผัดผักตอนมันละหวานหวาน
ไม่ได้ว่าปกกระซาใส่
แม่ว่ามันหวานกินมาข้ามป้อมพุ่นเนาะขอโทษขออภัยนำท่านผู้ชมหลาย
นี่
ขอโทษ
ๆมาข้ามป้อมเนาะกิน
เอา
ขออภัย
หวานเนาะมาข้ามม่อนเลย
พลาด
บ่ธรรมดา
มันก็แต่มันมันถือน้ำลายมันก็ออกหวาน
อืม แต่ว่ามันจะออกหวานๆเวลาเรากิน
ทำไมแล้วก็ว่าบอกความเป็นรักกันทุกทีทำไมแล้วเลิกกันแบบนี้ แล้วเลิกกันไหมล่ะ
อืม
ไม่
ก็ใช่
ถ้าเราเลิกกันเราเลิกกันสิจ๊ะ
อ่ะมาจบคลิปแล้วหรอเดี๋ยว
บอยหงจบ
ยังมาจบแล้วหรอ
ๆก่อนที่จะคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งพวกพิงพิงให้ด้วยขอขอบใจ บ๊ายบาย